โอ้มันเป็นคอนเสิร์ตที่จริงๆ มันเป็นโปรเจกต์ที่ถูกสร้างขึ้นมาครับ ตัวนนท์ได้เห็นโครงสร้างนี้มาสักพักแล้ว แล้วก็ เราได้มาเจอกันผ่านเคมีต่างๆ ผ่านพี่ๆทีมงานที่เขาเลือกกันอะไรเงี้ยจน
ครับรวมกลุ่มเล่นเกมอ่ะไม่มีอะไรหรอก
ก็จริงก็จริง
เออ
อะไรเงี้ย
ซึ่งทั้งสี่คนก็เคยแบบร่วมงานเจอกันมาแล้ว
เคยเจอกันตามงานอะไรเงี้ยครับ อย่างผมกับเจฟเนี่ยได้ร่วมกันแล้ว
เออ
ทอยนี่เราก็เฉียดเฉียดกันบ่อยอะไรเงี้ยอย่างไบร์ทก็เหมือนกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพราะนั้นแบบครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกแบบทางการเลยที่แบบ official 4 คนทำงานด้วยกันจริงๆอะไรเงี้ย
เออ เออ ใครจะแบบเจอกับใครแล้วตื่นเต้นสุดไบร์ทอยากเจอกับใครที่สุด
ครับผมอยากเจอพี่ทอยครับอยากเจอพี่ทอยครับ
พี่ทอย
อ่ะพวกเรากลับเถอะนนท์
เฮ้ย
เออ
เจอทุกคนจริงเจอทุกคนเจอทุกคนผมว่าทุกคนจะได้เห็นการจับคู่การรวมโชว์
เห็นไหมเขารีบเปลี่ยนเลยทุกคน
เห็นเคมีใหม่ๆ
เออ
หลากหลายมากๆในคอนเสิร์ตนี้
เออเอออ่ะแล้วพี่เจฟอยากจะ match กับใครที่สุดในนี้สิ
จริงๆอยากเจอทุกคนครับผม
อ่ะผม
เออ
นี่ต้องตอบอย่างนี้ต้องตอบอย่างนี้ต้องตอบอย่างนี้
พี่ขอโทษครับขอโทษ เราแบบ
เออ
จริงใจอะ
ครับผม
ขอโทษครับ
เออ
ไม่ละทุกคนก็อยากเจอด้วยกันหมดแต่ว่าก็ต้อง
ไม่อยากเจอจริง
ถ้าต้องเลือกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ซึ่งจริงๆเดี๋ยวมันก็จะได้เจอกันหมดละ
ครับผม
ใช่
ความรู้สึกเป็นไงบ้างที่มาเจอกันอ่ะสี่คนนะของไบร์ทก่อน
ครับ จริงๆ ตื่นเต้นมากเลยครับคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอเห็นโชว์พอเห็นสิ่งที่เราจะทำด้วยกันอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า เฮ้ยมันต้องสนุกมากๆแล้วก็ เขาเรียกว่าผมรู้สึกว่าผมไม่รู้จะมีโอกาสได้ทำทุกๆสิ่งในคอนเสิร์ตนี้ได้อีกเมื่อไหร่แล้วก็ทุกคนน่าจะอยากดูสิ่งนี้เหมือนกันแล้วก็อยากให้ทุกคนไม่พลาดกับสิ่งที่เรากำลังจะทำกันในคอนเสิร์ตนี้
ครับ
เจฟล่ะครับ
ครับจริงๆคำถามอะไรนะ
ไม่รู้เลยไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้ก็ตอบไปเรื่อย
รู้สึกไงได้มาเจอกัน
ความรู้สึกที่มันรวมตัวกัน
อ๋อ
เชิญ
ครับผมก็ จริงๆความรู้สึกคือสนุกรู้สึกว่ามันเหมือนเป็น safe zone เพราะว่าจริงๆสี่คนนี้รู้สึกว่าเคมีแล้วรู้สึกเราไม่ต้องระวังตัวอะไรมาก คุยอะไรก็คุยได้เลย แล้วก็รู้สึกว่าแต่ละคนมีสไตล์ของตัวเอง พอมันมารวมกันมันก็จะเป็นโชว์ที่แบบ เราก็มีทำอะไรที่เราไม่เคยทำด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าสนุกมันต่างจากคนเดียวเราตรงที่ว่าคนเดียวเราแบบโฮคนเดียวต้องคิดคนเดียวอะไรเงี้ยมันเหมือนมีสี่คนมาช่วยกันคิดมีทีมมาช่วยกันคิดผมรู้สึกว่ามันสนุกมาก
เขาบอกเป็นคอนที่หล่อที่สุดจริงไหมคะ
อันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้นะ
เออ เออ
อันนี้อาจจะปฏิเสธไม่ได้นิดนึง
เอออ่ะทอยละคะความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ครับก็ตื่นเต้นมากๆครับผมแต่ว่ายินดีที่ร่วมงานกับทุกๆคนครับ
ครับเนี่ยผมชอบเขาที่สุดอยากเจอเขาเพราะว่าผมเป็นคนเดียวที่ผมพูดทันครับอีกสองคนผมขึ้นด้วยแล้วผมพูดไม่ทันจริงๆ
เออ เออ
ฮะ
อ่ะพี่นนท์พี่นนท์พี่นนท์รู้สึกไงได้มาเหมือนกันสี่คน
อ๋อผมเหรอครับในมุมของ จริงๆต้องบอกว่านนท์เป็นสารตั้งต้นแรก
เออ
ของ4 Kings อะไรเงี้ยซึ่งเราอะตื่นเต้นทุกครั้งแหละที่แบบว่าได้มีโอกาสแบบว่า คิดการนู่นนี่นั่นต่างๆเห็นมันเป็นรูปเป็นร่างอะไรเงี้ยครับเพราะนั้นในส่วนของโปรเจกต์นี้วันนี้ก็จะดูแบบว่า คุยรู้เรื่องที่สุดเลยนะ
เออ
ใช่ นี่ก็พยายามเหมือนกันที่จะไม่ตลกตลอดเวลา เพราะว่าอยากให้ element ของคอนเสิร์ตมันมีมิติมากกว่านั้นอะมากกว่านั้นเลยเพราะว่าสี่คนนี้มันไม่รู้จะได้มารวมตัวกันอีกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็ยุ่งกันหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
อย่างความพร้อมตอนนี้ของแต่ละคนไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ของผมเดี๋ยวนี้เลยครับ
เฮ้ยตอนนี้คือ
ขึ้นได้เลย
ได้เลยเดี๋ยวนี้เลย
ร้องได้เลยเหรอคะ จับไมค์ปุ๊บมาเลยเหรอคะ
ไหนว่าบอกว่าไม่พยายามตลกไง
เดี๋ยวนี้ได้เลย
ดูใบด้วย
ไลฟ์ก่อน
ดูใบด้วย
ผมเดี๋ยวนี้ได้เลย
ไอพร้อมไหมคะ
เดี๋ยวเจอกันวันคอนเสิร์ตเลยครับ
ซึ่งก็อีกเดือนเดียวเดือนเดียวครับไม่รอนาน
ครับผม
แน่
จะมีโชว์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไหมอะไรเงี้ยแต่ละคนเตรียมอะไรกันบ้างขนาดไหนแบบว่าที่
เซอร์ไพรส์ไหม
ไม่เคยทำจะได้เห็น
เนี่ยไบเต้นครับพี่ไบ
มีเจฟถอดเสื้อด้วยครับ
ครับผม
อ๋อเจฟถอดเสื้อทุกคอนเสิร์ตอยู่แล้ว
ครับผม ของดีก็ต้องโชว์ครับ
เอาเหรอ
แล้ว ไปหลัง
เอาอะไรมาที่โชว์เขาคะ
ผมไม่มีอะไรโชว์เลยฮะ
ถอดได้ไหมคะอยากถอดเขาไหม
ดูเขาถอดกัน
คุณเห็นเขามัดมาสองเชือกเหรอ
อย่าให้ต้อง
แล้วของนนท์เราอยากโชว์ซิกแพคกับเขาไหม
เออไม่มีหรอกฮะสิ่งนั้นนะฮะใช่
แต่คุณใส่เสื้อสีทูไม่หลังแบบ นี่นะ
คุณเพิ่งเห็นกันใช่ไหม เหมือนกัน ตอนใส่ก็ดูกระจกแต่ข้างหน้าอะไรเงี้ยก็ คำถามว่าอะไรล่ะ ก็สนุกอะครับผมว่าคอนเสิร์ตนี้คืออย่างเมื่อวานล่าสุดเราก็เพิ่งแบบคุยกันอัปเดตกันนู่นนี่นั่นเลยแล้วมันก็รู้สึกว่าโอ้มันมีแบบความเป็นไปได้มากมายมากที่มันจะเกิดขึ้นในคอนเสิร์ต
หลายคนแซวว่าจะแข่งกันหล่อไหมครับว่าสี่หนุ่มมาพร้อมกัน
โอ้ผมไม่มีสิทธิ์พูดเรื่องนั้นเลยเพราะว่าผมมาจากสองรายการที่ไม่ได้ใช้หน้าผมเลย ผมไม่มีสิทธิ์พูดเลย
เราไม่ได้ขายหน้าตา
รายการแรกเขาหันหลังรายการสองเขาหน้ากากมาใส่มาผม
และสามคนละคะ
ไปโน่น
คนแซวว่าแบบว่าจะแข่งกันหล่อ
ก็เราหล่อกันคนละสไตล์
ตอบดีว่ะ
อันนี้เป็นคำตอบเดียวได้ที่ถูก
เป็นสไตล์ไหนคะ
ครับผม พี่ว่าเป็นผมสไตล์ไหน
เจฟรออยู่แล้วค่ะ ทุกมุมมอง
ขอบคุณครับ
อ้าวไม่ตอบ
ถ้าถามว่าจุดขายของไบร์ทกับจุดขายของไบร์ทคืออะไร
ต้องถามผมว่าต้องถามคนดูมากกว่า ผมว่าอยู่ที่คน เขาเรียกผมว่าคอนเสิร์ตนี้จะมีอีกจุดขายหนึ่งที่ผมแบบเตรียมมาอยากจะ present ออกมาอะไรที่ทุกคนน่าจะมาสนุกเลย
จุดขาย
จุดขายเหรอครับผมก็ขายได้ทุกจุดฮะขายได้ทุกจุดครับผมก็
ไม่มีใครเข้า King of อะไรเลย
พูดถึงชื่อยังไม่ได้พูดคอนเสิร์ตสักที
พี่อยากจะซื้ออะไรอ่ะจริงๆจริงๆผมมองว่าตัวผมเองอย่างชื่อของแต่ละคนเนี่ยมัน represent โชว์ของแต่ละคนนะ darkness อะไรเงี้ยคืออย่างจะสังเกตก็คือเพลงผมมันจะ dark
เข้าเรื่อง
เนี่ยถูกต้องเข้าคอนเซ็ปต์เข้าคอนเซ็ปต์
ไม่กดดันอยู่คนเดียว
เพลงจะ dark dark นิดนึงอะไรเงี้ยก็คือแต่ละคนก็จะมีสไตล์ของตัวเองส่วนผมก็จะมี เพลงที่มัน dark เนาะแล้วก็โชว์ที่มันแบบดุดันนิดนึงแล้วก็ โชว์ที่เป็น vocal แล้วก็ เล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยด้วย
อย่างไปแต่คอนเซ็ปต์อะไรครับ
ผมเป็น Cloud ครับก็คือทุกคนพร้อมลอยไปกับผมได้เลยครับ
ของลอยแล้วคะลูก
เป็น King of Wizard ครับแบบว่าทดลองวิทยาศาสตร์ไปเลย
คนละอัน
เอา
นนท์ละกัน
วิทยาศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ของผมเหรอครับก็เป็น King of Earth ครับ King of World ซึ่งมันก็จะเป็น element ที่ เหมือนอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยนะ
อย่างไรคนคาดหวังของแขกรับเชิญจะมีเซิร์ฟ
แขกรับเชิญเหรอครับ มีแน่ๆ เพราะว่าพวกเราสี่คนอยู่ด้วยกันนานๆทั้งคอนเสิร์ตผมว่าก็เหนื่อยเหมือนกัน มันไม่ไปไหนเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าผมว่ามี guest เข้ามาช่วยอะไรเงี้ยก็จะสนุกขึ้นแล้วก็คอนเสิร์ตด้วยความที่หลายๆคนได้เห็นภาพปกใบปิดของมันแล้วเนาะว่าธีมมัน ไปได้เยอะมากครับเพราะฉะนั้นการมี guest เข้ามามันก็จะเพิ่มอีก dimension
ผมเชื่อว่า guest แต่ละวันก็น่าจะไม่เหมือนกันด้วย ใช่เพราะว่าเราอยากให้มันมี dynamic ที่มันไม่เหมือนกัน
ใช่
ครับผม
ใช่คัดเลือกยากไหมเพราะเรารู้จักคนเยอะมากแต่ละคน
โอ้โหคัดเลือกยากไหมเหรอผมว่าใครที่เหมาะกับKingdom ครั้งแรกดีกว่า เพราะเราไม่แน่ใจว่าโปรเจกต์นี้มันจะมีในครั้งต่อไปไหม
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นแบบในหนึ่งครั้งแรกมันก็จะมี selection ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
พรุ่งนี้ต้องกดบัตรแล้ว
ครับ
มีสวดภาวนา ขอพรคาถา
มีเคล็ดลับมีเคล็ดลับ
แฟนๆกลัวกดไม่เร็ว เอาแล้ว
อย่ามองอย่ามอง
หนึ่งคาถาได้ไหมคะ
ยากเลยเพราะว่าญาติผมยังโดนบัตรผีอยู่เลยฮะ ใช่ไปยืนเก้ออยู่หน้าคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
ใช่ครอบครัวเราก็ยังต้องรอซื้อพรุ่งนี้เหมือนกันครับผม
เราคิดว่าพวกเราสี่คนจะสร้างปรากฏการณ์โซเอาในกี่วินาทีดีครับ
เราไม่ได้คาดหวังในสิ่งนั้น แต่ว่าอยากให้ทุกคนมาเจอกันดีกว่าอยากให้ทุกคนมาได้ดูโชว์นี้ดีกว่า
อาฝากหน่อยค่ะ
เชิญชวนหน่อย
ครับไปครับ เอาเลยเพื่อน
ครับผม <laughs> Kingdom Concert นะครับพรุ่งนี้นะครับแบบ Big Concert Application นะครับ10โมงเช้าก็มาดูพวกเรา4คนนะมี 2 รอบการแสดง1มิถุนา2มิถุนาครับผมมาเจอกันได้ครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นเดี๋ยวพี่ทอยจะเสริมที่เหลือ
ครับทอยเสริมทั้งหมดเลยที่เหลือครับ
ก็อยากให้ทุกคนมาครับ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนบอกเลยคือแบบว่า มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆครับ แล้วก็นานๆจะมีทีครับต้องดู
เยี่ยมมากขอบพระคุณ